สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องตนุเศษดังนี้ครับ ตนุเศษมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพยากรณ์ดวงชาตา เท่าที่สังเกตและเก็บข้อมูลมาเป็นเวลานานแล้ว เห็นว่ามีความแม่นยำสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องตัวตนของเจ้าชาตา ซึ่งจะต้องดูภพตนุ ดูตนุเศษและตนุลักษณ์เป็นสำคัญ จะขาดหรือหลงลืมไปไม่ได้เลย ตนุเศษมีคุณสมบัติ มีความสำคัญเทียบเท่าลัคนา แต่มีความหมายในด้านนิสัยหรืออารมณ์ของเจ้าชาตา ดาวอะไรเป็นตนุเศษ ก็มีนิสัยหรืออารมณ์ตามนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงภพหรือคุณภาพเข้ามารวมด้วย การหาตนุเศษ จะเป็นผลจากขั้นตอนการผูกดวงชาตาและวางลัคนา ดังได้กล่าวในบทก่อนๆนั้นแล้ว ดาวดวงใดเป็นตนุเศษ ให้สังเกตในแผ่นดวงชาตา จะเขียนเครื่องหมายบวกหรือกากบาท ไว้ด้านบนเลขดาวดวงนั้น ตนุเศษเป็นเรื่องที่ยกขึ้นมาพิจารณาต่างหาก เป็นพิเศษไม่เกี่ยวข้องกับภพ ไม่ว่าจะตกภพหรือเรือนอาหาริ มรณะ วินาศ หรืออย่างไรหรือมีคุณภาพอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกัน หมายเหตุ วิธีหาตนุเศษโดยการคำนวณ ให้นับจากภพตนุ ไปถึงภพที่ดาวเกษตรเจ้าเรือนภพตนุไปปรากฏอยู่ ได้จำนวนเท่าไรให้ตั้งไว้ แล้วดูว่าภพที่ดาวเกษตรเจ้าเรือนภพตนุไปปรากฏอยู่นั้น มีดาวอะไรเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือน ก็ให้เริ่มนับใหม่ ไปจนถึงภพที่ดาวนั้นไปปรากฏอยู่ ก็จะได้ตัวเลข2ตัว นำมาคูณกันแล้วหารด้วย7ได้จำนวนเท่าไหร่ จำนวนเต็มให้ตัดทิ้งเอาเฉพาะเศษที่เหลือ ก็จะได้ตัวเลขที่เป็นตนุเศษ ถ้าหารแล้วลงตัวตนุเศษก็คือ7ดาวราหู เกต มฤตยูทั้ง3ดวงนี้ไม่มีเกณฑ์เป็นตนุเศษ ตนุเศษมีความสำคัญมากมีความแม่นยำสูง สามารถบอกนิสัยโดยรวมได้อย่างถูกต้อง เป็นการดูนิสัยโดยคร่าวๆไม่เจาะลึกไม่กว้างขวาง ไม่มีรายละเอียดมาก ไม่ต้องดูคุณภาพของดาวที่เป็นตนุเศษ พอจะสรุปได้ดังนี้ ดาวอาทิตย์ 1 เป็นตนุเศษนิสัยเป็นคนไว้ตัวรักหน้าไม่ยอมเสียหน้าหยิ่ง ดาวจันทร์ 2 เป็นตนุเศษกริยามารยาทดีนิสัยอ่อนโยนอ่อนหวาน ดาวอังคาร 3 เป็นตนุเศษที่ชัดเจนที่สุดคือมีนิสัยขยันขันแข็ง ดาวพุธ 4 เป็นตนุเศษนิสัยเป็นคนละเอียดทำงานประณีตเรียบร้อยชอบข้อมูล ดาวพฤหัสบดี 5 เป็นตนุเศษนิสัยใจอ่อนมีเมตตาขี้สงสารและไม่โกง ดาวศุกร์ 6 เป็นตนุเศษเป็นคนมีจินตนาการเพ้อฝันหรือชอบเรื่องรื่นเริงบันเทิง ดาวเสาร์7เป็นตนุเศษมีนิสัยเป็นคนคิดมาก ทำอะไรไตร่ตรองรอบคอบมากๆ ดาวราหู 8 ดาวเกต 9 และดาวมฤตยู 0 ไม่มีเกณฑ์เป็นตนุเศษ ตนุเศษมีความสำคัญมาก เพราะเป็นส่วนหนึ่งของตนุ คือเป็นพื้นนิสัยโดยรวม ไม่ว่าคุณภาพดาวจะดีจะเสียอย่างไร ไม่ว่าจะตกเรือนอาหาริ มรณะ วินาศ อย่างไรก็ไม่ต้องคำนึง เพราะเป็นพื้นนิสัยโดยรวม และจะต้องเกี่ยวกับนิสัยเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกหรือรายละเอียดอื่นๆ แต่การดูตนุเศษอาจไม่ชัดเจน หรือคลาดเคลื่อนจากการผูกดวงวางลัคนาได้ ถ้าดูแล้วไม่ตรงควรสอบลัคนาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง การพยากรณ์มักจะเริ่มต้นด้วยการดูตนุเศษก่อนเสมอ เพราะจะสั้นๆและค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเสาร์7จะเป็นคนคิดมาก ดาวอังคาร 3 จะขยัน ดาวพุธ 4 เป็นคนละเอียด ดาว 5 ใจอ่อนใจดีขี้สงสาร ถามไปมักจะได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนเสมอ ดาวพฤหัส 5 เป็นตนุเศษที่ชัดเจนมากคือไม่โกง ดาวราหู 8 จะแรงแค่ไหนดาวพฤหัส 5 เป็นตนุเศษจะช่วยต้านทานได้ แต่ไม่ทั้งหมด โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ